เหนียวกับไอ้นี่ใช่ไหม
เออก็เข้ามันปลนเนาะ อ้าว มาเด้อครับผม นอน นี่แหละการใช้ชีวิตในทุ่งนาครับผม โอ้ยเหนื่อยครับผมวันเนี้ย เรานอนเล่นสักหน่อยหนึ่งเนาะ ต้องรีบหรอกครับผม เกี่ยวข้าวของตัวเองไปเรื่อยๆเหนื่อยเราก็พักอย่างเงี้ยครับผม พี่น้องวันนี้ได้ของเด็ดด้วย ไม่ได้ไปโฆษณาอะไรนี่เป็นปลาร้าครับผมเอากล้องผมเดี๋ยวชัดไม่ชัด
โอ้โน
เป็นปลาร้า นี่ก็คือบอกสมอ เหนื่อยๆเราก็มาจิ้มกันกิน เอ้ย
เนาะ
เอา มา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 กินด้วยกันกินลูกสมอ นี่นะครับผมอยู่กับท้องไร่ท้องนาเหนื่อยเราก็ปูสาดนอน กินลูกสมอต่อ อือหือ <laughs> ลูกสมอหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับผม ภาษาไทยเขาก็เรียกลูกสมอเหมือนกันเนาะ
สมองเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเขาเรียกลูกอะไร
อ้าวจิ้ม
ว้าวตอนปลาร้า อืม ตอนปลาร้านะครับผม อืม ผมจะให้ดูปลาร้า
นี่ค่ะ
ปลาร้าเป็นตอนตอน เห็นหรือเปล่าเนาะ อืม ครับผม กินกับลูกสมอ อืมข้างบรรยากาศข้างล่างไอ้ข้างหลังผมเห็นไหมครับผมข้าวก็ล้ม ปูสาดนอนเกี่ยวเลยเนาะ <laughs> ครับผม มาเด้อครับหาแขกลงเกี่ยวข้าวครับผม อร่อยไหมลองจิ้มดูสิ
ไง
ไหนตอนปลาร้าใส่ตอนปลาร้า ตอนใหญ่ๆ
ไม่เค็มนะ
หืม ไม่เค็ม
โอ้ <laughs>
นี่ตอนใหญ่ๆเลย
นี่
กินดูรสชาติเป็นยังไง
อืมอร่อย
กรอบอร่อยมากเลย ไม่รู้แถวบ้านเพื่อนๆเขา
มาค่ะ
เขาเรียกลูกอะไรเนาะแถวบ้านผมเขาเรียกลูกสมอ
สมอ
อาจจะเรียกไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ไทยก็เรียกสมอกัน
นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ นี่กับตอนปลาร้าครับผม ดูข้าวข้างหลังก็โอ้ยเพื่อนๆเด้อ ล้มไม่เป็นท่าเลย <laughs> ดูครับบรรยากาศข้างๆในทุ่งนาปูสาดเลย นั่งกินกันอย่างเงี้ยครับผม เหนื่อยเราก็พัก เราทำของเราเองถ้ารับจ้างเขาไม่ไหวตอนกลางวันก็แดดร้อนร้อนนะครับผม นี่แหละชีวิตชาวนา <laughs> ครับผมขอบคุณมากๆที่มารับชมนะครับผม